สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนานนะคะ ก็ปิดโควิดไป หนึ่ง เดือนเนาะ มีคนถามว่าทำไมลูกถึงชอบแบบประมาณสักสองขวบเนี้ยชอบโยนของเนาะ คือจะบอกว่าข้อที่หนึ่งนะคะ เด็กในอายุขนาดเนี้ยพลังงานเขาเยอะค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือคุณแม่จะต้องพาเขาทำกิจกรรม บางทีคือเขาและอย่างหนึ่งคืออันที่สองเนี่ยคือเขาไม่ยังไม่สามารถควบคุมกล้ามเนื้อได้ดีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะลองทดลองพละกำลังตัวเอง คุณแม่ก็การหากิจกรรมที่ให้ลูกทำในสิ่งที่ถูกต้องเนี้ยค่ะ ก็คือจะทำให้เขาลดพลังงานในทางที่ไม่ถูกไปทำในสิ่งที่ถูกนะคะ อันที่สามคือบางทีเด็กอะค่ะแบบเหมือนถ้าเป็นเด็กเล็กเนาะนั่งบนไฮแชร์แล้วก็หย่อนของลงมาที่พื้นเงี้ย คือเขากำลังเรียนรู้เรื่องของ permanent object นะคะว่าแบบเออโยนไปหายไปไหมนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือการเล่นซ่อนหาการเล่นพิกาบูนะคะ หรือเอาผ้าปิดของแล้วให้เด็กหาเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้เด็กอะสามารถเรียนรู้เรื่องของวัตถุถาวรหรือ permanent object ได้นะคะ ฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นการตอบคำถามให้คุณพ่อคุณแม่ทราบแล้วเนาะว่าทำไมน้องชอบเขวี้ยงของอะไรเงี้ย ลองหากิจกรรมที่ถูกต้องค่ะ เช่น ถามน้องว่าอ่ะลูกมืออ่าเขวี้ยงเนี่ยปาของเนี่ยใช้อะไรได้บ้างนะคะ ลูกบอลนะคะ ลูกเทนนิส ลูกปิงปองนะคะ อะไรที่เป็นกลมๆอ่ะคุณโยนได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราก็จะถามลูกว่าอ่ะช้อนส้อมโยนได้ไหมคะ คือแทนที่เราจะใช้คำพูดว่าไม่นะคะ เราก็จะบอกเลยว่าอ่ะโยนได้ไหมเพื่อเป็นคำถามนะคะ ให้เขารู้ว่าเออมันควรหรือไม่ควร เพราะถ้าเกิดเขารับแต่คำสั่งอย่างเดียวค่ะ กระบวนการคิดเขาก็จะไม่เกิด เขาจะวิเคราะห์ไม่ได้ว่าเอออันนี้ควรไม่ควรนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ลองกลับไปทำกันดูนะคะ ก็จะได้ช่วยลดความหงุดหงิดของคุณพ่อคุณแม่ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ